สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ไม่มีหน้าร้าน การเข้าร้านค้าสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือคลิกชมรายละเอียดที่ลงไว้ทุกคลิปของ YouTube จะมีลิงก์แตะลิงก์เข้าแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบ รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนหยกม่วงประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดแปดห้า กรัม ประดับเพชร แปดสิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดแปด กะรัต หยกพม่า Type A สาม กะรัต สีม่วงอ่อน ใบเซอร์ระบุว่าสีลาเวนเดอร์ หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ความพิเศษอยู่ตรงหยกสีม่วงค่ะ ซึ่งไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยๆ เป็นหยกสีม่วงอ่อนที่สวยโดยธรรมชาติค่ะ และประดับเพชรฝังแบบแน่นๆแบบจิกไข่ปลา ล้อมและประดับบ่าข้างแบบเต็มๆ ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยแปลกตา หยกมีหลายเฉดสีนะคะ นานๆจะมีหยกสีม่วงมาทีค่ะ แหวนหยกพม่าประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดศูนย์ห้า กรัม ประดับหยกพม่า Type A หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต พร้อมใบเซอร์ เพชร ห้าสิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าแปด กะรัต หน้าแหวนกว้าง หนึ่ง เซน สูง หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ หกสิบ ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหยกสีเขียวเข้มค่ะ อยู่บนตัวเรือนสีทองที่มีความแข็งแรง ก้านแหวนมาในสภาพหนา แหวนดีไซน์ออกมาแบบเรียบหรู ใส่ประดับแล้วเสริมความภูมิฐานสง่างามในการแต่งกายค่ะ แหวนแบบนี้เรียกว่าแหวนทรงยูนิเซ็กซ์ คือใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะ แหวนเพชรหัวใจ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สามตัง แปด เม็ด รวม ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่งจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์เรียบๆแต่มีความเก๋ค่ะ โดยการนำเพชรมาประดับบางส่วนของรูปทรงหัวใจ เป็นชิ้นงานขนาดเล็กๆไม่ใหญ่ สามารถใส่ในชีวิตประจำวันค่ะ หรือสามารถให้เป็นของกำนัลชิ้นเล็กๆที่แทนความหมายดีๆแทนคำพูดได้ค่ะ ทางร้านบริการปรับไซส์แหวนไซส์ละ สองร้อย บาท ลดไซส์แหวนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แหวนเพชรสีฟ้าประดับเพชรขาว เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรขาว ศูนย์จุดหกแปด กะรัต เพชรฟ้า ศูนย์จุดห้าห้า กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นหกพัน บาท งานชิ้นนี้ใช้เพชรสีแฟนซีสีฟ้ามาประดับแนวกลาง และนำเพชรขาวมาประดับร่วมด้วย เพื่อให้สีฟ้าของเพชรได้โดดเด่นตรงกลาง เพชรขาวประดับแน่นๆเต็มหน้านิ้ว เพชรสีแฟนซีสีฟ้าเป็นเพชรหายากค่ะ เป็นงานที่ใส่แล้วชวนให้คนทักค่ะ เข็มกลัดทับทิมสยามดิบประดับเพชร เรือนทอง เก้า เค หรือทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก เก้าจุดห้า กรัม ประดับเพชร สาม เม็ด รวม ศูนย์จุดสองห้า กะรัต ทับทิมสยามดิบ พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด สี่คูณสี่จุดห้า เซน ก้านกลัดยาว สาม เซน ระบบล็อกแบบเกี่ยวล็อก ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณนะคะ ทางร้านยังไม่ได้ชุบล้างให้ กรณีงานโบราณถ้ามาแบบเป็นสภาพเดิม ทางร้านจะคงสภาพไว้นะคะ กรณีที่ต้องการชุบล้างสามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ แต่งานจะออกมาเหมือนงานใหม่ค่ะ ผู้ที่ชอบงานโบราณ บางท่านชอบคงสภาพเดิมไว้ เพื่อให้เป็นงานวินเทจที่ดูสวยคลาสสิกค่ะ แหวนบลูโทพาส ทรงลูกแพร ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดแปดสาม กรัม ประดับเพชร สาม ตัง ยี่สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดห้า กะรัต บลูโทพาส สวิตเชด พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่บลูโทพาสมาแบบเม็ดใหญ่มากค่ะ และสีออกไปทางโทนเข้มนะคะ แต่ในใบเซอร์ให้ว่าเป็น Swiss Shade เป็น Swiss Shade ที่ขยับไปจนใกล้กับ London Shade นะคะ บลูโทพาสเล่นไฟดีมาก เป็นชิ้นงานหน้าใหญ่ที่ใส่ขึ้นมาแล้วดึงดูดสายตาผู้พบเห็น เพราะว่าพลอยเม็ดใหญ่และเจียระไนออกมาได้สวยมากค่ะ แหวนบุษราคัมทรงหยดน้ำล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดศูนย์สี่ กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต บุษราคัมบางกระจะพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่บุษราคัมสีน้ำทองนะคะ ฝังแบบหุ้มและนำเพชรมาประดับโดยรอบ เป็นงานหลุดจำนำที่มาในสภาพดี ตัวเรือนไม่มีรอยจิกบุบหรือบิ่น เนื้อของบุษราคัมใส ข้างในมีตำหนิธรรมชาติเล็กน้อยค่ะ มองภาพรวมแล้วเนื้อใสเล่นไฟดี ทั้งเพชรและพลอยล้อความสวยงามไปด้วยกันค่ะ แหวนทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดแปด กรัม ประดับเพชร สาม ตัง สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งคูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานขนาดย่อมๆนะคะ สามารถใส่ประดับในชีวิตประจำวัน เสริมการแต่งกายให้ดูดีมีรสนิยมค่ะ ชิ้นงานล้อมเพชรหนึ่งชั้นเป็นงาน setting เรียบๆทั่วไป แต่เสริมโดยมีการประดับบ่าข้างด้วยเพชรแบบฝังสอด ทำให้ชิ้นงานดูสวยและมีรายละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาเป็นราคาสุทธินะคะ จี้หยกพม่า เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดเจ็ด กรัม ประดับหยกพม่าเนื้อแก้วขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ เซน ขั้วจี้กว้าง สี่จุดห้า มิล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่หยกเนื้อแก้วสวยมากค่ะ ขนาดกำลังดี ประดับขั้วโดยทำเป็นเหมือนกลีบเลี้ยงรูปทรงใบไม้ และร้อยทองไว้ตรงกลาง ขั้วจี้ค่อนข้างกว้างใส่กับสร้อยคอ สิบแปดเค สวยๆ ก็ยิ่งทำให้ชิ้นงานดูสวยน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนไพลินการประดับเพชร เรือนทอง สิบแปดเค หนัก หกจุดสี่ กรัม ประดับเพชรขนาด หก ตัง หก เม็ด สาม ตัง สอง เม็ด และ หนึ่งจุดห้า ตัง แปด เม็ด ทั้งชิ้นรวมเพชร ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัต ไพลินการสีกินนิชบลู หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สามหมื่นสอ พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยค่ะ และได้ไพลินการเม็ดใหญ่ ประดับเพชรล้อมรอบด้วยดีไซน์ที่ดูแปลกตาไม่ซ้ำใครค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานพลอยและ setting ดูสวยๆ ไพลินเล่นแสงล้อไฟดี หน้างานใหญ่ใส่ในโอกาสไหนก็ดูดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ